ซื้อนี่แล้ว refresh ลุ้นแอดลุ้นไอ้นี่อีกตัวอย่างเงี้ยเหรอครับ มา มา ไป มันมันจะให้เราทำอะไรวะมันทำไมมันให้คีนี่มันสองตัววะ เพราะการกดไลค์ทำให้อัลกอริทึมดันให้คนเห็นช่องของผมมากขึ้นขอบคุณครับ Undead Elemental Blue Ball มือล็อก อุ้ย ได้นะ เชือกไหมเกมมิ่ง แลก tier หนึ่งเพราะมีกีกี้ให้ฟาร์มตกเยอะใช่ไหม
Commence the party!
เออ ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงวะผมไม่มั่นใจเหมือนกันเออ ผมก็สงสัยอยู่ว่าทำไม tier หนึ่ง เอากล้วย buff ลิง แล้วก็เออเอากล้วย buff เอากล้วย buff ปลาแล้วก็จบ turn ไปเพียงเท่านี้อย่างเงี้ยเหรอ คืออะไรวะ
Everybody!
<laughs> มึงเอาโอกาสชนะมาจากไหนวะเพื่อน
It's all right.
เราฟาร์ม Elemental ได้นะ หรือว่าเราจะฟาร์ม Undead ก็ได้นะ ฟาร์ม Undead Grave Robber ใหญ่ ถ้าฟาร์ม Elemental เราต้องตายสองตัว
It's not the strongest, but it sure knows how to party.
ไม่มั่นใจว่าที่ทำลงไปมันถูกไหม เราจะฟาร์ม Elemental หรอ
Are you prepared for the tr-
ผมก็ฟาร์มได้ประมาณร้อยร้อยหน่อยๆ
What a show! Bravo!
แต่ว่าถ้ามัน golden สองร้อยก็แสดงว่าตัวละเจ็ดสิบป่ะ หรือยังไง อัพทุเรีย ซื้อไอ้นี่ ซื้อไอ้นี่ ซื้อไอ้นี่แล้ว refresh ลุ้นแอดลุ้นไอ้นี่อีกตัวอย่างเงี้ยเหรอครับ มา มา ไป มันมันจะให้เราทำอะไรวะ มันทำไมมันให้คีนี่มันสองตัววะ เราหาไอ้นี่แล้วเราฟาร์ม เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
Are you prepared for the trials ahead?
มันอยากให้เราทำอะไรวะ มันพยายามจะ สื่อสารอะไรกับเราอยู่ มันได้เหรอ จะดีเหรอ มันจะดีเหรอ แต่ Elemental มันก็โตขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะมันก็
Another one bites the arcane dust.
<laughs> ยังไงดีวะ ยังไงดีวะทุกคน ปวดใจวะ
I'll do what I can.
Behold, a triple!
แล้วทำไมมันอยู่ tier สอง เราไม่ up tier มันก็เลยไม่ up ตามเงี้ยหรอ เราจะเอาแค่ tier สี่หรือเราจะขึ้นไปลุ้น ไอ้นี่ นาร่า
Checkmate! That round belongs to you!
แต่ประเด็น คือ เราจะ triple ในนี่เหรอ
Splendid! Just what you needed.
เราก็ต้อง taunt มันดิถ้างั้นนะ ถ้าเราไม่ taunt มันเราก็ ไอ้มันก็มีตัวฟาร์มไอ้แองแคกอยู่วะ โอ้โห โอ้โห ไม่เป็นไร โอ้มันได้ golden ไออนุบาลักษ์แล้วมันก็ได้ tier ห้าเป็น
Another one bites the arcane dust. It's not the strongest,
อีก turn หนึ่งเนี่ยเห
but it sure knows how to party.
รอ
New recruits have arrived. How delightful.
แอคตัก
Oh, I have been looking for that one everywhere.
อือหือเอ้ยได้อยู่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  ไป สวยพี่สวย มัน Golden ใครแบบ Golden แลนลัปเปอร์กับ Golden บีจู
<laughs> What a show! Bravo!
ไอ้นี่
New recruits have arrived. How delightful!
เอ้ยมันได้แต่คิดนี่มา คือถ้าเราถือไปหกเราก็จะเอาไอ้นั่นไง เราจะ triple มันไง
New recruits have arrived. How delightful! To the twisting nether with this one.
แต่ประเด็นคือแค่ นี้มันจะพอหรอวะ สำหรับ turn เนี้ย เหมือนจะไม่พอเลยวะ เออควรจะต้องซื้อไอ้นี่นะ ยังไงดีวะ เออลืมคิดไปว่า turn นี้มันไม่พอนะ คือ turn หน้าผมจะ triple ไอ้นี่แล้วก็
It seems your plans are falling into place.
turn turn ถัดไปผมจะขายเอาสองตัว โอ้อย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็ได้ครบ โดนแรงอยู่ไหม สิบเอ็ดโอเค ได้อยู่
Our guests demand entertainment.
Diamonds fight forever.
New recruits have arrived. How delightful. Oh,
ย
I have been looking for that one everywhere.
ี
Splendid! Just what you needed.
น่ากลัวจัดเลยช่างมันอ่ะ
Splendid! Just what you needed. I've opened a portal full of new recruits. New recruits have arrived. How delightful!
Diamonds fight forever. No one's going to believe this.
อ๋อมันมีบัฟด้วยนี่ ก็งงอยู่ว่ามันจะสู้ได้ยังไงวะ ไม่ได้ลืมไปมันมีบัฟ อย่างน้อยไม่แพ้ก็ยังโดนสิบห้าได้อีกทีหนึ่ง
The crowd adores you. It's not the strongest, but it sure knows how to party.
ปาบ ทีนี้เราต้องการอะไรเราต้องการ อันนี้โจรสลัดกับ Elemental ต้องการ Undead Make
What a majestic creature!
จริงๆไอ้นี่ก็ได้นะไม่ต้องไม่ต้องหาก็ได้นะ เออไอ้นี่ไอ้นี่จะดีกว่าป่ะวะ
Leaving already? What a shame!
Have a nice day.
Is that your new plus one?
เออ
Is that your new plus one?
Elemental โจรสลัด ฟูโบ ฟูโบตัวนี้
I'll do what I can.
Leaving already? What a shame!
Who did this?
Everybody, back on the dance floor!
เราต้องขายสองตัวนี้ไหมแล้วก็เก็บสองตัวนี้ ผมต้องทำยังไงวะ ตอนนี้เรามี Elemental เราต้องการ make Blue Ball เยอะเนาะต้องขายสองตัวนี้แหละ หา Full Ball Undead Murloc Full Ball Undead Murloc
Checkmate! That round belongs to you!
คือแบบ จังหวะนี้ จังหวะนี้ไม่สนแล้วว่ามันเป็นตัวไหนปะ
What a majestic creature!
จังหวะนี้ใครก็ได้นะอะมาเหอะ
Splendid! Just what you needed. New recruits have arrived. How delightful! Is that your new plus one? Oh, I have been looking for that one everywhere. Is that your new plus one? Come in, come in. The more the merrier. What a majestic creature!
Oh, I have been looking for that one everywhere. <laughs> Marvelous performance!
เรามีทองยี่สิบแล้วเราก็มีไอ้ Careful Investment ด้วยไง turn หน้าต่อให้เราจนเราก็เหลือไม่ต่ำกว่าสิบทองอะยังไงก็เกินสิบทองอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาหรอก อย่าซีเรียสไป มีคนถามว่าเล่นได้ไงเป็นชั่วโมงผมบอกว่าชอบส่วนตัวเล่นได้ใช้หัวดี
Checkmate! That round belongs to you!
เนาะ ผมว่ามันอยู่ที่คนชอบแหละ ถ้าเขาไม่ชอบเขาเล่นไม่ได้หรอกพอเล่นแป๊บเดียวเขาก็ต้องแบบเบื่อแล้ว
I've opened a portal full of new recruits.
แต่ถ้า เราชอบเราเล่นเท่าไหร่เราก็เล่นได้
What a majestic creature! What a majestic creature! Fulfill the prophecy and get your triple.
เรา triple ทำไมวะ เพื่ออะไรวะ ได้อะไรขึ้นมาวะ Living as a อ่ะ มึงคิดว่ากูจะลงมึงปะล่ะ กูถามแค่นี้แหละ มึงคิดว่ามันมีที่ให้มึงลงปะล่ะ
Oh, I have been looking for that one everywhere. Splendid! Just what you needed.
ผมตอบถูกว่าวะคำถาม หรือว่านายถามคำถามผิด ตายสอง เงินเราไม่พอขึ้นหกหรอกถ้าอย่างเงี้ย
Ah, what a show! Bravo!
มันเป็น undead อะเราใส่สุดกับมันตรงนี้ก็ได้ ถ้าเกิดไม่ไหวแล้ว
It's not the strongest, but it sure knows how to party.
ค่อยว่ากัน ถ้าไม่ไหวขึ้นมาค่อยว่ากัน
It's not the strongest, but it sure knows how to party. Oh, I have been looking for that one everywhere. Is that your new plus one?
Splendid! Just what you needed.
จริงๆไอ้ Strike Oil เราควรจะเลิกซื้อได้แล้ว
I've opened a portal full of new recruits. Splendid! Just what you needed. New recruits have arrived. How delightful! Come in, come in. The more the merrier. Splendid! Just what you needed. Is that your new plus one? Splendid! Just what you needed. Your strategy is working. Keep it up.
ผมต้องสมัครสมาชิกแล้วชื่อจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็กดดูตลอดด้วยเปิด stream อีกเครื่องไว้ ผมต้องสมัครสมาชิกแล้วชื่อจะได้เป็นสีเขียวแล้วก็กดดูตลอดกดไปเลยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่โอเค ถ้านายสมัครสมาชิกแล้วก็ขอบคุณ สู้ไม่ได้แต่ว่าไม่แพ้ถูกไหมยังไงมันสเกลสู้เราไม่ได้อยู่แล้วคำถามคือ เราจะไอ้นี่ยังไง เราจะปิดเกมด้วยแค่นี้ได้ไหม
Another one bites the arcane dust. What a majestic creature! Splendid! Just what you needed. Come in, come in. The more the merrier. New recruits have arrived. How delightful!
ปาบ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 กดเพลินเกินห้ามใจ
I've opened a portal full of new recruits.
เอาทองหมด พี่ขาทองหมด เดี๋ยวพี่เติมให้หนู ถ้าทองหนูหมดเดี๋ยวพี่เติมให้ อ่ะ อ่ะ <laughs> ถ้าสมัครสมาชิกแล้วมีกลุ่มส่วนตัวอะไรไหมครับ เออกลุ่มปกติมีมีอยู่ใน Discord นะครับ เข้ามาได้ พูดคุยกันได้ แต่ว่าสมาชิกมันจะมีสามระดับลองไปอ่านดูว่าแต่ละระดับมีรายละเอียดยังไงเนาะ
Your strategy is working.
ถ้านายอยากจะแบบไต่ จริงจังเงี้ย
Keep it up.
เป้าหมายคือแบบ เก้าพันหมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ เรามีคอร์สอยู่สำหรับกลุ่มสุดท้าย เราจะติวให้แล้วเราก็จะรีวิว gameplay ให้ว่า จุดบกพร่องของนายอยู่ตรงไหน นายควรแก้ตรงไหน แล้วนายก็จะเล่นดีขึ้น จริงๆเราไม่ควรไอ้นี่นาร่าปะถ้านาร่ายังอยู่ไอ้นี่ก็โดนตบเยอะ นาร่าไม่อยู่ไอ้นี่ก็โดนตบน้อย อืมมึงสู้กันเองเลย
Checkmate! That round belongs to you!
ปล่อยกูไปฟาร์ม ก้มหน้าก้มตาฟาร์ม อย่างขยันขันแข็ง ให้คำสัญญา ให้คำมั่นและสัญญาไว้ณตรงนี้เลย
Oh, I have been looking for that one everywhere. It's not the strongest, but it sure knows how to party. Is that your new plus one? I've opened a portal full of new recruits. It's not the strongest, but it sure knows how to party.
อร่อยเพลินเกินห้ามใจ จริงๆเราควรจะ up tier เนาะ turn หน้า up tier ดีกว่า
First spot belongs to you.
ทอนนะผีนะผีคือตัวเนี้ยเหรอ ไม่ได้ดิ ตัวนี้เราต้องเก็บไว้ชนกับไอ้เมอร์กูตัวหลังสุด เพราะว่าถ้าเมอร์กูมันตบตายไอ้นี่มัน summon undead ออกมาสองตัว มันจะตี มันจะตีเมอร์กูเวอร์ชัน reborn ได้ ตัวเนี้ยตัว key ของเราเลย
Checkmate. That round belongs to you. Exactly what you needed.
ตามล่าหา ดี วาย Shield อย่างเงี้ยเหรอ ภารกิจพิชิต ดี วาย Shield
Welcome to the party, minion.
ภารกิจพิชิต ดี วาย Shield เกาะ Hero Power
That's a big one. Please watch the floor.
อู้มันดีวาวได้ด้วยเหรอ <laughs> เรามีอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เอาอันนี้ออก เราต้องการอะไร อันเดดไม่ใช่ เราต้องการ ทูบอลถูกไหม
Hey, watch out! I'm bacon here.
New recruits have arrived. How delightful.
เล่นไม่ทันแล้วเจ้าค่ะ อุ้ย ไม่เห็น แต่ว่าไอ้พวกนี้ก็ตัวใหญ่กว่าปะ
You are unstoppable.
ยิบ ยีบิบยีบิ จังหวะนี้ไม่ต้องทำอะไรทองแล้วจังหวะนี้ต้องหาอะไรมาแก้มัน ดี วาย คิว คือสำคัญที่สุด รองจาก ดี วาย คิว คือ คืออะไร ไอตัวเอารีบอลออกอย่างนี้ไหม Undead Army สี่สิบแปด อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีกีกี้อย่างเงี้ย เราเคลียร์ไอ้นี่ไม่ได้ถูกไหมเนี่ย เนี่ยคือทีเด็ดของ Undead เรา เอาวะ